สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะฮะเรามา ถอดแผงประตูนะครับ มา มีน็อต2ตัวนะครับ มีตัวนี้1นะครับ แล้วก็ตัวนี้อีก1นะครับ เห็นป่ะ มี2ตัวนะครับไขออกก่อนนะครับ2ตัว นะครับ นี่นะครับน็อต2ตัวนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ไล่เลยครับไล่ขอบ ด้านล่างเนี่ยเดี๋ยว ตรงนี้นะครับมันจะมีนิ้วที่สามารถงัดได้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับตรงนี้นะครับจับงัดเลยนะฮะ ไล่ลงไปนะครับเอานิ้วเข้าไปลึกๆนะครับ นะครับ โอเค ค่อยไล่เลยนะครับ โอเค พอเสร็จแล้วนะครับ ถ้าประตูใหม่ๆนะฮะ เอามือล้วงเข้าไปนะครับ เพราะว่ามันติดตรงนี้ ติดกิ๊บตรงนี้นะครับเอามือล้วงเข้าไป แล้วก็ประคองด้านนี้เห็นไหม ประคองเนี่ยดึงนี่นะครับแล้วก็เอามือดันไปด้วยนะครับ โอเค เสร็จแล้วก็จับดึงออกนะครับ แค่นี้เองนะแล้วก็เอาปลั๊กออก ถ้าใครไม่มีแรงก็ ใช้ ไขควงแบนนะครับ ออกแล้วครับ ไอ้ส่วนที่กิ๊บที่มันไม่ออกมานี่ ก็ดึงนะครับตอนเอาใส่ต้องดึงออกมาให้หมดนะครับ โอเคพักไว้ก่อน นี่นะครับ แกะนะครับกิ๊บออกให้หมดนะครับที่ตามช่องรูพวกนี้นะครับแกะออกมานะครับแล้วมาใส่ที่พลาสติกนะครับ พอใส่ครบแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ จะพาดกับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวดูนะฮะ แต่ก่อนใส่นะครับใส่ปลั๊กด้วยนะครับ แล้วก็ วางลงไปแบบนี้นะครับมาดูใกล้ๆ ซูมเข้ามาใกล้ๆวางลงไปอย่างนี้นะครับให้ช่องเป็นอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับ ค่อยๆไล่ทุบนะฮะเบาๆนะครับ นี่นะครับมันก็จะลงชิดนะครับลงชิดเลยนะครับเสร็จแล้วก็ มาเอากิ๊บใส่นะครับไล่กิ๊บใส่ นะครับ ใส่เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเรียบสนิทนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่น็อตนะครับ2ตัวนะครับที่เราถอดมาแล้วนะครับสังเกตดูดีๆนะครับน็อตจะไม่เหมือนกันน็อตที่ผ่านการโดนเหล็ก มันจะเป็นสีขาวๆนะครับ แต่ถ้าน็อตไม่ผ่านการโดนเหล็กมันจะเป็นสีดำปกตินะครับ ซึ่งที่ไม่ผ่านการโดนเหล็กนะครับมันจะอยู่ด้านบน ส่วนที่ผ่านการเหล็กนะครับจะอยู่ ด้านล่างนะครับ โอเคครับเสร็จแล้วครับอันนี้ก็คือการถอดประกอบประตูนะฮะแผงประตูหลังนะครับ สวัสดีครับ